ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะโยก็อยู่ที่ บี ทู แพร่นะครับโอเคครับคือโรงแรมเขาไม่มีมื้อเช้าให้นะโยก็จัดเลยครับเป็นแบบผลไม้นะก็จะมีอ่ะอันนี้ส้มโอนะ อืม มังคุด อืม มีอ่ะลำไยนะอันนี้คือมันมาไกลมากนะคือผลไม้เหล่านี้นี่มาจากเพชรบุรีอ่ะ ตอนนี้อยู่แพร่มันเดินทางมาไกลมากอืม อืม ลองกอง มีสี่อย่างครับวันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมื้อเช้า ผลไม้ท้องถิ่น
ยามเดินตามทาง
โอเคอันนี้หวานมาก
ที่ไม่มีรถ
มือน่าจะเลอะนะเพราะยางมันเยอะ
มีแสงไฟ
ก็เดี๋ยววันนี้นะเพื่อนๆ ดูแพร่เนี่ย
เสื้อลำธาร
มีเวลาสองวันนะวันนี้กับพรุ่งนี้ คืออาจจะต้องเลือกเอา วันนี้เนี่ยอาจจะไปโซนวัดกับโซนในเมืองนะ
ยังจดจ
เที่ยวอยู่บริเวณนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปขึ้นเขา ก็สบายๆครับวันนี้ยังไงวันนี้คอนเทนต์เราใช้รถไฟฟ้าแบตเราเหลือมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะวันนี้อยู่ในเมืองก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆอาจจะไปเติมให้มันเยอะๆหน่อย